สวัสดีครับ เอฟ ซี พี่พจน์ทุกคนครับผมต๋องไข่สะเทือนนะครับ วันนี้เราพามาดูวิธีการประกอบตู้นะครับ กับไม้อัดแท้นะครับ กับไม้ particle นะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้เราจะส่งที่สปป.ลาวกันนะครับ จะเป็นไม้อัดแท้นะครับ อืมจะเป็นแบบนี้เลยนะครับเกรด เอ ผลิตในประเทศไทยนะครับ ไม้เนื้อแข็งๆนะครับ แล้วเราก็ใส่ขอบเหล็กให้นะครับ ลูกค้าท่านใดอยากได้ความคงทนแข็งแรงนะครับ เราก็จะมาโป๊งานกันตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ต้องใช้คนหน้าตาดีโป๊ด้วยนะครับ ผมถึงจะออกมาสวยนะครับตู้นะครับผม <laughs> โอเคนะครับ ยังไงก็เข้ามาดูนะครับว่าไม้อัดแท้นะครับ กับไม้ particle นะครับ ไม้ particle เนื้อแข็งนะครับ ก็จะเป็นงานแบบนี้นะครับ ดูเนื้อไม้นะครับ อันนี้คือเนื้อแข็งนะครับ ทั่วไปนะครับ จะเป็นงานที่เกรดที่โดนน้ำโดนฝนไม่ค่อยได้ถ้าสีเคลือบหลุดนะครับ แต่เกรด A ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เนื้อไม้อ่าซูมชัดๆโอเคนะครับ ยังไงก็ ฝากด้วยนะครับ ลูกค้านะครับ ชมช่องต๋องไข่สะเทือนนะครับ พิมพ์ผิดไปนะครับต๋องไข่สะเทือนนะครับ ผมยังไงก็เข้ามาดูกัน อยากได้เกรดแบบไหนนะครับ เป็นเสาตั้ง <coughs> อันนี้ก็จะเป็นเสียงกลางไม้ particle นะครับผม เสียงกลางไม้อัดแท้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อยากได้ตู้แขวนก็ลองมาคุยกันนะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดแขวนนะครับ สลัก ครับ ตู้เบส แล้วก็จะเป็นสิบสองนะครับ ไม้อัดแท้นะครับ ทรง พี เอส นะครับ
ความรู้สึกและทุกเรื่องราว
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ยังไงเดี๋ยวโทรเข้ามาสอบถามคุยกันได้นะครับ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก แปด สี่ ขอบคุณครับ